ปัญญาที่ปฏิบัติในทางที่จะละความชั่วคือละอกุศลธรรมทั้งหลายแล้วก็ทำความดีทำบุญทำกุศลประกอบกุศลไปในทางที่ดีตั้งใจที่จะชำระจิตใจของตนเองให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสนี่แหละคือปัญญาที่แท้จริงควรจะมีปัญญาไปในทางนี้ฉะนั้นถ้าปฏิบัติในศีลทำกายวาจาใจให้สะอาดมีการประพฤติดีเมื่อมีกายวาจาใจที่สะอาดก็ฝึกให้จิตเนี่ยมีความตั้งมั่นเป็นสมาธิมีความตั้งใจที่จะฟังที่จะศึกษาที่จะปฏิบัติก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้ได้ปัญญาก็เป็นปัญญาที่ละอกุศลต่างๆละทางเสื่อมต่างๆก็เจริญไปในทางที่เป็นกุศลแยกแยะออกได้ก็จะทำให้เข้าไปสู่ในการที่จะมีศรัทธามีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จากที่ไม่มั่นคงก็จะมั่นคงเพราะว่าได้ปฏิบัติในหลักศีลสมาธิในปัญญาก็เป็นผู้ที่ปฏิบัติละความชั่วประพฤติความดีเป็นผู้ที่ปฏิบัติชำระจิตใจของตนเองให้ผุดผ่องผ่องใสก็เป็นการปฏิบัติในพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงเพราะมีปัญญาที่รู้เห็นสัจจะความจริงแบบนี้นี่แหละต้องฝึกอบรมจิตหรือฝึกจิตใจเนี่ยให้มันตั้งมั่นเพื่อให้ได้สมาธิเพื่อให้ได้ปัญญาก็เป็นการปฏิบัติเพื่อมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่สมบูรณ์ศีลสมาธิปัญญาก็จะสมบูรณ์ได้ตามลำดับ